สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang พญาเขาคำมหาเสน่ห์แห่งล้านนา ฉายาขุนแผนแห่งล้านนา ตำนานพญาเขาคำ ถูกเล่าขานสืบทอดความเชื่อ อันมีที่มาดั้งเดิมจากชาวไทยใหญ่กลุ่มชาติพันธุ์ ที่มีพื้นฐานจากรัฐฉานประเทศพม่า เมื่อวัฒนธรรมไทยใหญ่มีอิทธิพลแพร่เข้ามาทางหัวเมืองทางเหนือ ก็ได้นำเอาตำนานความเชื่อตลอดจน สภวิทยาทางเวทมนต์คาถาที่เรียกว่า ไสยศาสตร์เข้ามาด้วย ดังปรากฏในตำราคัมภีร์โบราณของล้านนาที่เรียกว่า รับสา ก็มีบันทึกถึงวิชาเหล่านี้ด้วย ในตำนานกล่าวไว้หลายตำนานบ้างก็ว่าพญาเขาคำเป็นชื่อตำนานของเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ของไทยใหญ่บ้างก็ว่าเป็นกษัตริย์ผู้มีสิริโฉมที่งดงามมีวรรณะผ่องใส ประดุจหนึ่งดังเทพบุตร แต่มีเขาขึ้นที่พระเศียรเป็นทองคำแท้คล้ายต้องคำสาปคนจึงจินตนาการทำเป็นรูปคนแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศ มีหมวกเป็นรูปเขาทองคำคล้ายกษัตริย์ แวดล้อมด้วยหญิงสาวหลายๆคนที่เรียกว่านางล้อม ให้ทัศนะว่าถ้าสืบจากตำนานท่านผู้นี้ต้องมีดีหลายๆอย่าง อาจจะเนื่องด้วยฐานะ เป็นผู้มีรูปโฉมที่งดงามมีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจ ผู้คนต่างหลงไหลใฝ่ปองโดยเฉพาะหญิงสาวต่างหมายปองอยากได้ท่านเป็นสามีเป็นต้น จึงเกิดตำนานที่ใครๆก็อยากเป็นเช่นท่าน คล้ายกับตำนานขุนแผนของทางภาคกลางเพื่อสะท้อนความเป็นใหญ่ของผู้ชายในสังคมยุคนั้นที่เจ้าขุนมูลนายผู้มั่งคั่งต่างก็มีเมียหลายคนดังนั้นโบราณอาจารย์ทางล้านนา จึงได้นำเอาคุณตามตำนานของพญาเขาคำมาทำเป็นวิชาทางด้านไสยเวทและสร้างวัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลัง ในรูปแบบประเภทต่างๆเช่นผ้ายันรูปผงดินรูปแกะงาไม้รูปหล่อโลหะเป็นต้น ดังปรากฏในอดีตมีพระเกจิอาจารย์ผู้สร้างพญาเขาคำอันโด่งดังได้แก่หลวงปู่ครูบาวังวัดบ้านเด่นจังหวัดตาก ผู้เป็นเจ้าตำรับวิชายันหนีบและยันผ้าม้าเสพนางอันลือนาม ส่วนอิทธิคุณก็ครบเครื่องของพญาเขาคำทางด้านเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์โชคลาภและมีวาสนาเป็นใหญ่เป็นโต พญาเขาคำผู้มากเมีย ใครได้พกติดตัวไว้ จะเป็นสีเป็นสิริมงคล มีความเจริญต่อตนเองอยู่เสมอ โดยเฉพาะทางด้านมหาเสน่ห์แรง เด่นเรื่องสตรีมาก เมตตามหานิยม มีแต่คนรักไม่มีคนเกลียด โชคลาภ ค้าขาย เสริมดวงชะตาราศี เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เจรจา การงาน การเงินดี รวมทั้งโชคลาภได้มาอย่างคาดไม่ถึงด้วย คาถาบูชาพญาเขาคำ โอม พระสิละเนโห โอมปิยะ โอมปิยา มาอยู่หย้อง สองตราบข้างกู เป็นดังช้างเจ็ดสานเจ็ดแสน เป็นดังวิมาน97ห้อง มาอยู่หย้องแห่งตัวกู แท้เถอะนอนางนอ โอม เอหิ เอหิ มามะ เอหิ เอหิ ปิยัง มามะ ให้สวด9 จบ แล้วอธิษฐานขอพรตามความปรารถนาของเราเอง
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง
Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ